นี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ออกวัดโพท่าเตียนนะครับ หรือวัดพระเชตุพนนะครับ สร้างพศสองห้าศูนย์สองนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดของวัดโพพิมพ์นี้นะครับ น่าจะนำพิมพ์ของหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดซึ่งเป็นรุ่นแรกมาทำการกดพิมพ์นะครับ เพราะว่าพิมพ์พระนี่จะใกล้เคียงกับหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่หลายจุดมากๆเลยนะครับ แต่กรรมวิธีการสร้างนะครับ เมื่อเรานำพิมพ์ของวัดโพที่พบเจอประจำมาเทียบเคียง จะสังเกตว่าเป็นพระคนละพิมพ์กันนะครับ แต่กรรมวิธีการสร้างของวัดโพนะครับ คือเขาจะทำการกดพิมพ์เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ก็จะมีการแต่งตัดแต่งขอบข้างแบบนี้ทุกองค์เห็นไหมครับ แล้วก็รูพระนี่เป็นลักษณะแงะแงะปอกจากแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้ความเข้าใจผมน่าจะเป็นพิมพ์สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็มาทำการกดพิมพ์ เพราะฉะนั้นการตัดพระเนี่ยเห็นไหม ก็เหมือนกันเลย ซึ่งหลวงปู่ทวดของวัดโพเนี่ย อายุการสร้างเนี่ยห่างจากหลวงปู่ทวดของวัดช้างให้แค่ห้าปี นี่คือหลวงปู่ทวดหลังเตารีดวัดศรีตารามหรือวัดคอกหมูนะครับ สร้างพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับความเข้าใจผมนะครับ พิมพ์นี้น่าจะเกิดการชำรุดแล้วนะครับ พระเลยออกมาลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อเรามาเทียบเคียงพระที่สภาพสมบูรณ์นะครับ เมื่อเรานำเทียบเคียง เห็นไหมครับ เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ และก็จะสังเกตว่า ยาดำนะครับ โดยเฉพาะยาดำนะครับ ก็จะเป็นยาดำตัวเดียวกันนะครับ จะดูเหมือนไม่แห้งนะครับ เห็นไหมในการพิจารณาพระเมื่อเมื่อต้องคนมองพิมพ์ให้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะบัวครับ บัวนี่มีความคมมากเห็นไหมครับ บัวนี่คมจริงๆนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับ ลักษณะรอยตะไบขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามนะครับ และก็หลวงปู่ทวดวัดข้อหมูเนี่ย เนื่องจากเป็นพระที่ทางวัดช้างให้คัดออกเนี่ยเขาจะทำการตอกโค้ดหมูเห็นไหมครับ สองขาตอกลึกนะครับ มีลักษณะตอกตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดมาตรฐานนะครับ พระองค์นี้เป็นพระอีกองค์นะครับ ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงครับ นี่คือหลวงปู่ทวดวัดชุมพรรังสรรค์นะครับ สร้างพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ หลวงปู่ทวดวัดชุมพรรังสรรค์นะครับ สร้างจากว่านร้อยแปดชนิดนะครับ และก็ได้พ่อนั่นคล้ายแห่งวัดสวนขันปลุกเสกเดี่ยวด้วยที่วัดสวนขันนะครับ ได้ได้ทำการเข้าพิธีปลุกเสกอีกครั้งนะครับ ที่พระอุโบสถ วัดชุมพรรังสรรค์นะครับ เมื่อพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ หลวงปู่ทวดวัดชุมพรรังสรรค์ตรงนี้ถือว่าเป็นพระองค์นะครับ ที่พิจารณาง่าย พิมพ์พระนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะบัวครับ มีความคมมากๆเลย พระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดชุมพรรังสรรค์เนี่ยเป็นพระที่สร้างจากเนื้อว่านร้อยแปดเนี่ย จะสังเกตว่าเม็ดว่านเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็คราบไขว่านเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลย ลายมือกดที่ด้านหลังเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับพระหลวงปู่ทวดวัดชุมพรรังสรรค์องค์นี้นะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดหมื่นระงับรังสรรค์นะครับอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สร้างพศสองห้าศูนย์หกนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับทวดวัดหมื่นระงับรังสรรค์เนี่ยสามารถแบ่งเนื้อได้เป็นสองโซนนะครับพระองค์นี้เป็นเนื้อแก่ดินนะครับ และก็อีกมีอีกเนื้อก็คือเนื้อแก่ว่านนะครับหลวงปู่ทวดวัดหมื่นระงับรังสรรค์นะครับ จะมีมวลสารของหลวงปู่ทวดพศสองสี่เก้าเจ็ดซึ่งเป็นรุ่นแรกผสมอยู่ด้วยนะครับ และก็เกจิที่ปลุกเสกก็จะเป็นเกจิสายวัดเขาอ้อนะครับ และก็สายนครศรีธรรมราชนะครับเลย ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ เห็นไหมครับคราบไขนี่คุมเต็มองค์เลยนะครับ พระองค์นี้เป็นพระแก่ดินนะครับ ลักษณะบัวถือว่ากดติดคมชัดมากๆเลย เห็นไหมครับ ด้านข้างก็เห็นลายมือจางๆ มีลักษณะบิดเบี้ยวของมวลสารด้วยไหมครับ ของพิมพ์พระด้วยไหมครับ ด้านหลังนี้เพื่อนๆก็สามารถเห็นลายมือแบบจางๆนะครับ เป็นพระที่คัมภีร์การสร้างเหมือนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกสองสี่เก้าเจ็ดเลยนะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อยนะครับ สร้างพศสองห้าสามเก้านะครับ รุ่นเครื่องบินตกนะครับ หรือเซินเจิ้นนะครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้เนี่ยครับ อธิษฐานจิตโดยอาจารย์นองวัดสายขาวนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายองค์นะครับ จะสังเกตว่าหน้าพระเนี่ยถือว่ากดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริง พระองค์นี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ โดยเฉพาะบัวเห็นไหมครับ ลักษณะบัวนี่มีความคมมากๆเลยนะครับ ลักษณะผิวพระนี่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงนะครับ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือด โดยเฉพาะใต้ฐานเนี่ยจะมีลายมือแบบนี้ทุกองค์นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อยหรือรุ่นเซินเจิ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ สร้างพศสองห้าหนึ่งหกนะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้ถือว่าเป็นรุ่นสองของอาจารย์นองนะครับ ซึ่งเป็นพระที่เอาพิมพ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ที่สร้างรุ่นพินัยกรรมมาทำการกดพิมพ์นะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ชื่อรุ่นก็คือรุ่นดินอินเดียครับ พระองค์นะครับที่กดพิมพ์ได้ตื้นมากๆ แต่ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะผิวพระนะครับ เป็นธรรมชาติจริงเห็นไหมครับ เป็นพระองค์นะครับที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายครับ พระองค์นี้เดิมทีนะครับ เป็นพระที่เลี่ยมพลาสติกมานะครับ ผมมาแกะพลาสติกออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพระที่ก็ได้มาค่อนข้างจะสภาพสวยเดิมๆนะครับ ที่พิจารณาง่ายองค์นะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะผิวพระนะดูง่ายมากๆ พิมพ์พระเห็นไหมครับ ถึงเป็นพิมพ์ที่กดได้ตื้นนะครับ แต่ถ้าเรามาดูลักษณะบัวเห็นไหมครับ บัวพระบัวเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีความคมจริงนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายอีกองค์นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ หรือรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการฝังตะกรุดนะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ สร้างพศสองห้าสามสี่นะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นรุ่นสร้างหอระฆังนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะหายาก และก็เป็นพระที่สร้างออกมาได้ค่อนข้างจะสวยจริงๆนะครับ เป็นพระที่สร้างฤกษ์เดียวกับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ พระเนื้อว่านอาจารย์นองนี้ถือว่าเป็นพระองค์นะครับ ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่าย เป็นรุ่นสร้างหอระฆังเมื่อพศสองห้าสามสี่นะครับ ลักษณะมวลสารเนี่ยค่อนข้างจะหยาบนะครับ แล้วก็จะเห็นไขว่านเนี่ยประปรายนะครับ พระองค์นี้ถือว่าถอดพิมพ์มาได้ค่อนข้างจะคมชัดพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะบัวเห็นไหมครับ ถึงจะเป็นพระที่เนื้อค่อนข้างจะหยาบนะครับ แต่ก็บัวก็ลักษณะคมมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายองค์นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะธรรมชาติของเม็ดว่านเนี่ยนะครับ มีมีคราบว่านปกคลุมแบบบางๆนะครับ ถือว่าดูง่ายนี่คือหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ สร้างพศสองห้าสามหกนะครับ รุ่นเสาห้าครับ พระหลวงปู่ทวดอาจารย์นองรุ่นนี้นะครับ สร้างโดยการกดมือนะครับ แล้วก็เขาจะฝังตะกรุดทองแดงไว้ที่ฐานฐานพระทุกองค์นะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์พระนี้ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลย แล้วก็พระรูปทวดรุ่นนี้นะครับ มีการผสมรักเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือผงรัก เพราะงั้นเนี่ย มวลสารหรือเนื้อพระนี่ก็จะมีหลายโซนนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะเนื้อแก่ว่านนะครับ แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งลักษณะเนื้อค่อนข้างจะแก่รักมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าพระองค์นี้ยังมียังมีว่านอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เลยเลยดูเหมือนกับว่าเป็น เนื้อที่ค่อนข้างจะสะอาด แล้วก็คราบไขว่านไม่ขึ้นนะครับ และก็มีโซนหนึ่งนะครับ มีโซนคือโซนนี้ครับโซนนี้คือแก่รักเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อดำปิ๊กเลยเห็นไหมครับ